เจอกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีรถดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกแล้วนะครับจะเป็นรุ่นอะไรนั้นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีโอกาสได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับผมคลิปรีวิวรถนะครับผมตัวนี้เลยผมบอกเลยว่าสุดมากแล้วก็สภาพสวยมากนะครับเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะครับผมเป็นเจ้า Toyota Vios นั่นเองปี สองพันสิบสาม นะเพื่อนๆยังไงนะครับเราไปดูรถกันเลยเดี๋ยวผมจะรีวิวแบบเป็น step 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 ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมอ่ะโอเค ตามผมมาเลย ผมก็ให้ดูรถไปคร่าวๆแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ารถคันนี้เดิมไหมสภาพเป็นยังไงคันนี้นะครับผมขายก็ในราคาที่ สองแสนสองหมื่น บาทถ้วนนะครับผมมารีวิวรถคันนี้นะครับว่าสวยยังไงเดิมยังไงนะให้ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มีคลิปคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะฮะอ่ะเริ่มต้นจากห้องเครื่องก่อนเลยส่วนห้องเครื่องนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเดิมมากนะครับฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะน็อตฝากระโปรงไม่เคยขันเลยนะครับ ขันยังไงอ่ะ ขันมันไก่ใช่ไหม โอเคบอกเลยเดิมมากครับตัวนี้นะครับฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับไม่เคยแกะนะครับเดิมจากโรงงานเลยอ่ะ เดี๋ยวมาดูเบ้าหัวโช้คนะครับเบ้าหัวโช้คด้านขวานะครับก็ยังมีเดิมนะครับ ก็จะมีตัว R ยังอยู่ครบนะครับผม อ่ะเบ้าโช้ครอย R ก็ยังอยู่ครบนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเดิมมากสวยมากนะครับก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะฮะ ส่วนคันหน้าเดิมนะครับสติกเกอร์หม้อน้ำสติกเกอร์ ข้างหน้าก็ยังอยู่นะครับยังอยู่ครบเลย ส่วนเบ้าโช้คซ้ายนะครับ ก็ยังเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไฟหน้าก็ยังเป็นไฟหน้าแท้เดิมโรงงานอยู่นะครับผม อ่ะ บอกเลยว่าตัวนี้สวยมากนะฮะ ขายเงินสดแค่ สองแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนมาดูด้านท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านท้ายนะครับ อ่ะด้านซ้ายนะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าเดิมมาก รอยพับหรือว่ารอยอาร์คก็ยังอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงท้ายก็ยังไม่เคยแกะเหมือนเดิมนะครับ คันนี้สวยมาก คันนี้เป็นรถบ้านนะฮะ โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่นะครับ สวยมากนะครับ รอยอาร์คด้านขวามุมขวาก็ไม่เคยจิกมานะครับ ตัวนี้บอกเลยไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบนะครับเพื่อนๆ ยางอะไหล่ก็ยังอยู่ครบครับ บอกเลยคันนี้สวยมาก ยังไม่มีรอยเจาะถังแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับรถคันนี้ เสา เอ ด้านขวารถก็ยังเดิมนะครับ เดิมทุกจุดเลยนะครับ รอยอาร์คก็ยังครบอยู่ครบๆเลยนะครับ ส่วนระบบไฟฟ้าเนี่ยก็ใช้ได้ครบนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เสา A เสา B เนี่ยผมเช็คมาหมดแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ รถไม่เคยจิกหรือไม่เคยคว่ำไม่เคยพลิกตะแคงใดๆทั้งสิ้นนะฮะครับเดี๋ยวผมให้ดูภายในนะครับ บอกเลยว่าเป็นกระจกไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ นี่บอกเลยใช้งานได้ครบทุกบานนะครับ ตัวนี้ยังไม่มีแอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้เป็นตัว J นะครับ ไม่มีแอร์แบ็กนะครับ เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ ส่วนถ้ามีแอร์แบ็กเนี่ยก็น่าจะประมาณ สองพันสิบสาม ขึ้นนะครับ ก็จะมีแอร์แบ็ก ตั้งแต่รุ่น J เลยครับ รุ่น J ถึงรุ่น G ครับ มีแอร์แบ็กหมดนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัว สองพันสิบสาม ขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ยังเป็น สองพันสิบสอง อยู่นะครับ ภายในก็สวยครับ เบาะยังไม่เสียทรงนะครับ เบาะก็ใช้งานได้อยู่นะครับ ใช้งานได้เยี่ยมเลย เพราะว่าเจ้าของเก่าก็ดูแลดีมาก อ่า ดูไมล์ก่อน คันนี้ไมล์แสนหกแท้นะครับ ไม่มีการกลับหรือว่าไม่มีการกอไมล์แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในถือว่าสวยมากนะครับเพื่อนๆ หาที่ไหนได้ครับแบบนี้ คันนี้ไม่เคยย้อมนะครับ ผมซื้อมาก็สภาพอย่างนี้เลยนะครับ ภายในก็ไม่ได้ซักไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ภายในก็มาแบบนี้เลยนะครับผม ผมก็มาจอดตั้งนะครับ ลูกค้าเห็นก็พอใจอย่างยิ่ง แล้วก็ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค กระจกสี่บานเป็นของโตโยต้าหมดนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนหรือไม่เคยแกะยังไงใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะ ส่วนด้านหลังนะครับ เบาะด้านหลังก็สะอาดมากนะครับเพื่อนๆ บอกเลยสะอาดมากนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยมันก็เหนื่อยมากเลยนะเพื่อนๆ มันไม่ได้แบบ มาง่ายๆ ได้มาง่ายๆ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะเพื่อนๆ กว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับผม ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สภาพแบบนี้รถบ้านจริงๆนะครับผม หาที่ไหนก็หายากครับแบบเนี้ย ถึงจะเป็นตัว J นะครับ ลูกค้าก็พอใจในสภาพนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวท็อปนะครับ ลูกค้าบอกขอให้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ โปรโมชั่นของทางเต็นท์นะครับ ผมก็เปลี่ยนยางให้อีกแล้วนะเพื่อนๆ ยางก็ใหม่นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมบอกเลยว่าผมเปลี่ยนเป็นของแถมให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะครับ ลูกค้าก็พอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่ายางเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะสึกนะเพื่อนๆผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยน มันก็เพิ่มทุนอีก แต่ผมก็ไม่เป็นไรครับ เต็มใจที่จะให้นะครับผม โอเค คันนี้สวยมากนะครับ ฟิล์มก็ติดให้ลูกค้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้แถมฟิล์มไปด้วยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ VVTi นะครับ อ่ะ ส่วนตัวนี้ครับ เครื่องไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า VVTi นะครับผม ตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานแบบประหยัดมาก ห้องเครื่องไม่เคยล้างเลยนะครับเพื่อนๆ มาลูกค้าก็เห็นแบบสภาพอย่างนี้เลยนะ ลูกค้าก็พอใจมากนะครับ เพราะว่าถ้าเครื่องล้างมาเนี่ย ลูกค้าก็บอกว่าผมบอกผมว่ากลัวย้อมแมวว่าอย่างนั้น แต่ว่าผมไม่ได้ย้อมจริงๆนะครับเพื่อนๆ VVTi หนึ่งจุดห้า บอกเลยว่า Vios ตัวเนี้ย เครื่องเกียร์ทนมากนะครับผม เครื่องเกียร์ทนมากนะครับเพื่อนๆ พี่ชายผมนะครับเป็น marketing นะครับ บอกเลยว่าวิ่งไป หกแสนกิโลแล้วก็ยังไม่พังนะเพื่อนๆ มันจะวิ่งอะไรขนาดนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สำหรับวันนี้นะครับผมก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ